Cause I love you for infinity. I love you for infinity. Cause I love you for infinity. Cause I love you for infinity. I love you for infinity. Cause I love you for infinity.
สวัสดีครับพี่น้อง พ่อกับลูกอีสานพะดินครับกินข้าวครับ มามากินข้าวเช้านำกันฝนตกครับอยู่นี่ไต้หวันครับอยู่ไทจงครับ ฝนตกก็ตกแห้งครับตกแห้งอยู่ ตกตั้งเมื่อคืนนี่ครับ แต่ตกมาหลายมื้อแล้วล่ะ ได้แนวกินมื้อนี้ กวน กวนลาบ ลาบเมื่อคืนนี่ แล้วก็ซื้อแหนม ซื้อแหนมหมู กับข้าวเหนียว ข้าวเหนียวร้อนครับ ซื้อซื้อเขาเจ้าหนึ่งขายอยู่ในอั่น หอนี่แหละครับยี่สิบบาท น้ำเงี้ยโฮม อยากเขาเขามื้อเช้า เดี๋ยวนี้ก็ หกโมงห้าสิบสองนาทีครับ เวลาครับ หกนาฬิกาห้าสิบสองนาทีครับ แซ่บอยู่แซ่บอยู่ มื้อนี้วันเสาร์ครับหยุดงานครับ เสาร์อาทิตย์มื้อนี้ บ่ได้เฮ็ดงาน ฝนตกฝนตก กินข้าวเช้านำกันเด้อพี่น้อง กับแหนมกับแหนม
等待连接。
อยากเขาเลิก
ฝนก็ตกลงมาสู่ฉัน เดี๋ยว
คุ้ม ส่วนปาลีก็บ่กินข้าวนำ
กินกินกิน สิไปเบิ่งตุ่ม
คนเศร้าไป
เข้าบ่
สิพาคนไปเฮ็ดหยัง หยุดงานมื้อนี้
มาบ่ มาย่าง
เป็นไข้เป็นหวัดมายากลำบากอยู่ ทางช่วงนี้อันตรายอยู่ โควิดช่วง โควิด สิบเก้า ออกไปไสก็ลำบากช่วงนี้ห้ามไข้
连接成功。
พริกวะเนี่ย ว้าว
Something in the air, something different.